อ้าวค่ะ วันนี้งานวัดนะคะ วันนี้ขอมาเก็บภาพบรรยากาศงาน เรียกว่างานอะไรคะ งานประชุมเพลิงของเจ้าคณะอำเภอดอยเต่านะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในวัดกัน ขอเก็บภาพบรรยากาศภายนอก ตอนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ กำลังมากัน อันนี้ทางขึ้นจะเป็นตลิ่ง วัดจะตั้งอยู่บนเหมือนบนดอยนะคะ ก็ตอนนี้โอ้โห ที่โรงเรียนนะคะ รถก็เต็ม รถเต็มเกือบทุกจุดเลยตอนนี้ เพราะที่โรงเรียนเขาจะเก็บไว้ให้รถใหญ่นะคะ มา เดี๋ยวจะพาเข้าชมบรรยากาศในวัดกัน
ก๋านมาสอนตวยกั๋น บ่ใจ้เป๋นคนขี้โม้ นามสกุลเก่าว่าปูเตอร์ จื้อเดิมสุขใหญ่งามดี
อ๋อ จื้อเดิมว่าท่านสุขใจ ปุตเตอร์ ไอ้เนาะ
แม่นละเจ้า เสียงก็มาใส่ดังนักนัก เล่าประวัติต๋ามใบรายก๋าน พระครูสุขีธรรมสาร จื้อเดิมต้นแหลมจื้อว่าสุขใหญ่ บ่ใจ้ลุงตาก็บ่ใจ้อ้ายใบ จื้อว่าสุขใหญ่ ปุตเตอร์เป๋นเก่า จื้อเดิมจื้อเก่า
จื้อว่าสุขใจ๋ นามสกุลนะปุตเตอร์ อ้ายใค่ถามมาแต่เนิ่นละป้อแม่เป๋นใผ เปิ้นจะเป๋นคนเมืองคนไทยนะ จะเป๋นคนไหนกาว่าคนป่าหล่อง อุ่นดีไงใค่อ่านประวัติรายก๋าน ขอหื้อนายาอู้มางาบอมบอม อ้ายนะจะถามมาแผวปี้แผวน้อง ลูกเต้าลูกต้องเปิ้นจะมีกี่คน ก็บ่ใจ้งาจ้างซอง อ้ายจะมางานเลินเลิกกะตระกูลนะปุตเตอร์มาสร้างส่วนนะกุศล แล้วงาไปหามาป้อแม่สองคน ก็ตี้มีสำคัญนะเกี่ยวข้องบิดามารดาปี้น้องนะป้องไปเป๋นญิงเป๋นจายมีกี่คนปี้น้อง
จะอู้ฟังนะเจ้า
ต้องถามนี่ก่อน นั่นเวลามันเดี๋ยวบัดตัน
มันบ่เป๋นลูกมันจะต้องมีป้อ ก็บ่เหลือว่าน้องมันก็ยังมีเจ้า ยกป้อจื้อว่าป้อน้อยขาว โยมแม่แสงเป๋นมารดาแม่ ต๋ามตี้กั๋นในใบรายก๋าน มาซอตวยกั๋นนะก้อยไข่ก้อยแก่ มีแม่แสงนี่เป๋นโยมแม่ โยมป้อป้อน้อยขาวแถม
อ๋อ ท่านพระครูนี่เป๋นลูกป้อน้อยขาว
เจ้า
กับแม่แสง
ถูกต้อง
ตระกูลพุทเตอร์
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่เปิ้นว่าปี้ออกก่อนนะ เปิ้นว่าน้องออกทับ ต๋ามในประวัติหกคนกับกั๋น กำเดียวว่าเจ้าจะอู้ฟังต๋ามใบรายก๋าน ลูกป้อน้อยขาว ลูกแม่แสง ไปแงวแงว ต๋ามประวัติเรื่องราวหกคนปี้น้อง
โอ้
ฮัลโหล
บิดามารดาเป๋น